ในกรณีที่คุณกำลังใช้งานโปรแกรมอยู่แต่ปรากฏว่าสำนักง,งานของคุณเกิดไฟตกหรือว่าไฟดับหรือว่าเครื่องแห้งทำให้คุณต้องรีสตาร์ทเครื่องใหม่เพราะกลับเข้ามาในโปรแกรมอีกครั้งปรากฏว่าข้อมูลบางส่วนนั้นหายไปหรือข้อมูลล่าสุดไม่แสดงขึ้นมาให้เห็น ในตัวโปรแกรม x p นั้นได้มีการเตรียมเมนูสำหรับการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นไว้ให้แล้วโดยเริ่มจากการจัดเรียงข้อมูลเมนูที่ใช้ก็คือเมนูอื่นๆข้อ1จัดการแฟร้มข้อมูลจากนั้นเลือกข้อ6จัดเรียงข้อมูลถ้าหากคุณต้องการจัดเรียงไฟล์ทุกไฟล์ให้คุณเลือกปุ่มทุกระบบ โปรแกรมก็จะทำการจัดเรียงข้อมูลให้ทุกระบบคำแนะนำเพิ่มเติมคุณสามารถคลิกที่ปุ่มแพ็คข้อมูลและปุ่มซ่อมแซมข้อมูลํำเครื่องหมายถูกไว้เพื่อโปรแกรมจะได้ทำการซ่อมแซมข้อมูลที่เสียหายหรือทำการลบข้อมูลที่ไม่จำเป็นออกจากนั้นคลิกที่ปุ่มทำงาน โปรแกรมก็จะทำการคำนวณให้เมื่อเรียบร้อยโปรแกรมก็จะขึ้นกรอบมาเพื่อบอกกับเราจากนั้นคลิกตกลงสำหรับการจัดเรียงข้อมูลตรงนี้แนะนำนะคะว่าให้ทำทุกวันเลยซึ่งอาจจะทำตอนเช้าหรือว่าตอนเย็นก่อนเลิกงานก็ได้ค่ะคลิกเลิก